คุณครูกฤตภาส ดำศรีนะครับ ที่จะพบปะพูดคุยนักเรียนในวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องที่มาของศักราชและการเปรียบเทียบการใช้ศักราชนะครับ ในวิชาประวัติศาสตร์ของเรา ที่มาของศักราชที่ปรากฏในปฏิทินไทยจะมีลักษณะ2แบบนะครับ ก็คือแบบพุทธศักราชและก็คริสต์ศักราช ครับพุทธศักราชหรือพ.ศ.คือช่วงกำหนดเวลาซึ่งกำหนดเอาปีที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานเป็นเบื้องต้นในการกำหนดนับ ซึ่งพระพุทธศักราชนี้ในประเทศไทยเริ่มนับเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว1ปี นะอ่านว่าปรินิพพานหมายถึงตายนะ ซึ่งแต่ละประเทศจะมีวิธีการนับที่แตกต่างกันยกตัวอย่าง ในประเทศพม่า ประเทศกัมพูชา นับในปีที่ พระพุทธเจ้านั้นปรินิพพานเลยเช่นในประเทศไทยเป็นปีที่พุทธศักราช 2563 แต่ในประเทศพม่าและกัมพูชาจะเป็นปีพุทธศักราช 2564 ส่วนในประเทศศรีลังกาจะเปลี่ยนจากศักราชในวันวิสาขบูชา แต่ประเทศไทยจะเริ่มนับจากปีที่ พระพุทธเจ้าปรินิพพานล่วงลับไปแล้วครบ1ปีเป็นพ.ศ. 1หรือพุทธศักราชที่1ปรินิพพานนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพที่พระพุทธองค์นั้นนะครับเป็นวันที่พระองค์นั้นปรินิพพานนะ ภาพทั้งสองภาพที่นักเรียนมองเห็นในขณะนี้นะครับ ต้องทำความเข้าใจนะต่อไปคำว่าคริสต์ศักราชนะครับคริสต์ศักราชคือตัวย่อก็คือคศ.เป็นศักราชที่ใช้ในประเทศซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ นับถือศาสนาคริสต์ โดยเริ่มต้นจากที่พระเยซูประสูติ เป็นคศ. 1ปัจจุบันคนทั่วโลกนิยมใช้คริสต์ศักราชเป็นศักราชสากลนะครับอันนี้ก็คือผู้นับถือศาสนาคริสต์ แต่ของประเทศไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเรา ภาพอีกภาพหนึ่งนะครับของคริสต์ศักราชคริสต์ศักราชก็วันที่ พระเยซูประสูตินั่นเองนะครับก็ ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นั้นก็จะนับเป็นคริสต์ศักราชเป็นคศ. 1ในวันนี้นะครับวันที่ พระเยซูประสูติครับ ต่อไปฮิรอศักราชฮิรอศักราชหรืองฮศจุดนะครับเป็นศักราชที่ใช้ในประเทศซึ่งประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม เริ่มนับเมื่อท่านนบีมูฮัมหมัดกระทำกับฮิรอ ฮิรอแปลว่าการอพยพโยกย้ายนะครับ คือการอพยพจากเมืองเมกกะไปอยู่ที่เมือง เมดินะเป็นปีเริ่มต้นของศักราชอิสลาม ซึ่งถือเป็นงจุดสจุดหนึ่งตรงกับ ปีพุทธศักราชหรือพ.ศ. 1165 หรือค.ศ. 622 ฮิรอศักราชนะครับนี่ก็คือการอพยพ ย้ายเมืองนั่นเองนะครับการอพยพย้ายเมืองนะก็ใช้ยานพาหนะในยุคสมัยโบราณก็คือเราใช้อูฐในการอพยพย้ายถิ่นฐานนะครับ ของนบีมูฮัมหมัด นะ ทีนี้ก็มากิจกรรมนะครับกิจกรรมของนักเรียน กิจกรรมของนักเรียนนั้น นักเรียนต้องไปทำในสมุดของนักเรียนนะครับโดยนักเรียนใช้แบบเรียนในหน้าที่7ด้วยนะครับเป็นตัวควบคู่กันหน้าที่7หน้าที่6หน้าที่7นะครับหน้าที่8นะครับหน้าที่8นักเรียนทำความเข้าใจและก็ศึกษาในตรงนี้และนักเรียนก็ไปตอบคำถามลงในสมุดประวัติศาสตร์นะครับ สมุดของเรานั้นเราก็จะแยกเป็นวิชาของเราเป็นโดยเฉพาะโดยที่เราไม่ไป ผสมกับวิชาอื่นๆนะวิชาประวัติศาสตร์ก็ใช้ปกเหลืองนะครับลูกปกเหลือง ให้หนูๆเนี่ย เขียน นะเขียนคำถามจากกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจากการเรียนในตรงนี้ไปนะข้อที่1นะพอจุดสจุดหมายถึงอะไรอันนี้ก็คือเป็นตัวย่อแล้วเราให้หนูนั้นตอบเป็นคำเต็ม นะครับ ข้อที่2คจุดสจุดหมายถึงอะไรนะให้หนูตอบเป็นคำเต็มเช่นเดียวกันก็คงจะไม่เกินความสามารถนะครับตรงนี้ ส่วนข้อที่3เพราะเหตุใดคริสต์ศักราชจึงถูกใช้เป็นศักราชสากล นะครับนักเรียนให้เหตุผลประกอบ นะครับข้อที่4การนับคริสต์ศักราชเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อใด นะครับข้อนี้ก็ง่ายๆเมื่อกี้ก็ในปีที่ นะ ศาสดาของศาสนาคริสต์ นะก็คือพระเยซูนั้น ประสูตินั่นเองใช่ไหมครับ นะ วันเราเริ่มนับ ของศาสนาคริสต์ก็คือเริ่มนับตั้งแต่วัน พระเยซูประสูติขึ้นมานะครับต่อไปข้อที่5การเริ่มต้นนับปีพุทธศักราชของประเทศไทยนับพ.ศ. 1ตั้งแต่เมื่อใดนะก็หนูก็ตอบง่ายๆเมื่อกี้เราก็ผ่านมาแล้วมันอยู่ในหน้าที่7ของหนูนะครับก็เริ่มนับตั้งแต่จากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็ล่วงลับไปแล้วครบ1ปีนะครับครบ1ปีเป็นปีพ.ศ. 1อันนี้ของประเทศไทยเรา นะครับ ข้อที่6ฮิรอศักราชเป็นศักราชที่ใช้ในประเทศซึ่งประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาใดอันนี้ง่ายมากนะครับอยู่ที่ ปลายดินสอของหนูๆแล้วว่า นับถือศาสนาต้องเป็น ถ้าฮิรอนี่ก็คือศาสนาอิสลามใช่ไหมครับนักเรียนคงจะจำได้และก็จะคงทำความเข้าใจก็ให้นักเรียนนั้นศึกษาทำความเข้าใจเพิ่มเติมกับกิจกรรมในหนังสือในหน้าที่6นะครับหน้าที่7หน้าที่8นะครับที่ไปตอบคำถามกิจกรรมของการพัฒนาผู้เรียนในวันนี้นะครับก็ขอให้นักเรียนมีความตั้งอกตั้งใจและก็มีความมุ่งมั่นนะครับมีความมานะมีความพยายามนะ ก็จะเข้าสู่หนทางแห่งความสำเร็จของการเรียนรู้ขอให้นักเรียนนั้นจงเป็นเด็กที่มีความขยันอย่าเป็นเด็กที่ขี้เกียจนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ